วันนี้ครับผมจะมาแจกปฏิทินเหล่านี้ให้กับทุกท่านเนื่องในโอกาสวันครบรอบวันสำคัญของแฟนๆรายการมาตามมาทุกคน ท่านมีสิทธิ์ที่จะขอนะครับ เอาไปเฉพาะปีนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สิบหก ปีที่ผมยังมีเก็บไว้นะครับ ครบรอบวันเกิด ครบรอบวันรับปริญญา อย่างเด็กคนหนึ่งครบรอบวันเกิดนะครับพอเรียนจบอนุบาลก็ครบรอบบัณฑิตน้อยอ่าหรือครบรอบวันรับปริญญา ครบรอบวันแต่งงาน ครบรอบวันจ้อขี่ วันจ้อขี่คือวันที่ญาติผู้ใหญ่ของเราจากไปสวรรค์ ท่านอาจจะไม่เคยเก็บปฏิทินเหล่านี้ไว้ ทุกท่านมีสิทธิ์ขอนะครับ ท่านจะขอในวันอะไรก็ได้ เป็นสิทธิ์ของท่าน ผมให้ทุกท่าน คนละกี่สิทธิ์ก็ได้ กติกามีง่ายๆครับ คือพิมพ์คำว่าขอรับแล้วก็วันเกิด เป็นต้นว่าท่านต้องการตัวอย่างนะครับ ขอรับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แบบนี้ท่านพิมพ์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ส่งไปขอทางอีเมลผมเพื่ออะไรครับ ผมจะเอาปฏิทินแบบนี้ถอดน็อตออกนะครับ แล้วก็ไปดึงเฉพาะแผ่นที่วันที่ท่านขอ แล้วผมก็จะไปสแกน แล้วส่งแนบเป็นไฟล์รูปให้ท่านในอีเมล ให้ท่านไปปริ้นออกมาเป็นแผ่นที่ระลึกของท่านเอง งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรียนให้ทุกท่านทราบว่าผมจะส่งเฉพาะไฟล์ภาพให้เท่านั้น เพราะว่าในหนึ่งปึกคือสามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าผมส่งแผ่นแท้ให้กับท่านไป แฟนๆรายการคนที่สอง สาม สี่ จะมาขอวันเดียวนั้น ผมก็ไม่มีใช่ไหม แต่ถ้าเกิดผมส่งเป็นไฟล์ให้กับทุกท่านเนี่ย ผมจะสามารถเก็บแผ่นแท้ไว้ได้นะครับ แล้วทุกแผ่นที่ผมขันน็อตออกคือปึกเนี่ยถ้าผมขันน็อตออกมันจะไม่อยู่เป็นปึกนี้ครับ มันจะแตกกระจัดกระจาย ผมจะต้องมาเก็บสะสมเดิมด้วยการเอาหนึ่งปีเก็บอยู่ในซองพลาสติก ซึ่งเป็นเรื่องที่ยุ่งและยากมากสำหรับคนทำงานอย่างผม แต่ผมก็พร้อมจะเต็มใจทำเพื่อให้แฟนๆรายการทุกท่าน มีปฏิทินในวันครบรอบวันต่างๆเหล่านี้เป็นที่ระลึกของครอบครัว ฝากแชร์คลิปนี้สู่คนที่ท่านรักใครก็ตามที่อยากจะได้ปฏิทินแบบนี้สามารถทำตามกติกาได้นะครับ เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าจะไม่มีการโทรหาท่านทุกกรณี ไม่มีคนโทรหาท่านนะครับ รายการมาตามมาจะไม่โทรไปหาท่าน เพื่อป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะไปหลอกลวงท่านได้นะครับ เราจะส่งให้ท่านทางอีเมล พอท่านทักเมลผมมา ผมก็จะรู้ว่าท่านอีเมลอะไร เมื่อผมสแกนปฏิทินนี้เสร็จผมจะแนบไฟล์ภาพส่งกลับให้ท่านทางอีเมลเท่านั้น ทั้งหมดงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีคนถามทำไปเพื่ออะไร เป็นการขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนๆรายการมาตามมาที่กรุณาติดตาม Subscribe พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกัน เราเป็นเหมือนเพื่อนกันครับ เราเป็นเหมือนคนที่รู้จักกันมานาน ผมเลยมีของมาขอบคุณทุกท่านในวันนี้